ออสติน ฮารอฟ อยู่บนร่างโชกเลือดของจอห์น สตีเวน เขากำลังก้มลงแทะใบหน้าของร่างที่เต็มไปด้วยเลือดแดงฉาน แล้วได้คายชิ้นเนื้อออกจากปาก ก่อนจะส่งเสียงขู่คำรามอย่างเกรี้ยวกราดใส่เจ้าหน้าที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องไว้ด้วยค่ะ และในวันนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด Werewolf Syndrome กัดกระชากหน้า โดยเรื่องราวที่นำมาเล่าก็ได้รวบรวมข้อมูลมาจากบนอินเทอร์เน็ต หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดหรือมีการคลาดเคลื่อนอย่างไร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และหากการเล่าเรื่องของแอดมีการออกเสียงผิด หรือมีความน่ามึนงงสับสนประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อีกทั้งเรื่องราวที่นำมาเล่า ก็เพื่อเป็นสาระหนึ่ง ให้ได้ขบคิดกับเรื่องราวอันผิดปกติวิสัยเหล่านี้ แอดมุมห้องและช่องเก้าอี้มุมห้องของเรา ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม้กระทั่งวาจาที่หยาบคาย ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบหก เจฟ ฟิชเชอร์ ได้โทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อแจ้งเหตุร้าย เจ้าหน้าที่สำนักงานในอำเภอของมาร์ตินเคาน์ตี้ จึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ คือบ้านทางตะวันออกเฉียงใต้บนถนนโคโคโม ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของแนวปาล์มบีชเคาน์ตี้ ภายในบริเวณโรงรถของบ้านนั่นเอง เจ้าหน้าที่พบมีดและกรรไกรเปื้อนเลือดตกอยู่ ทว่าที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ภาพเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ภายในโรงรถณขณะนั้น ออสติน ฮารอฟ วัย สิบเก้า ปี คร่อมอยู่เหนือร่างโชกเลือดของจอห์น สตีเวนที่สาม วัย ห้าสิบเก้า ปี เขากำลังก้มลงแทะใบหน้าของร่างที่เต็มไปด้วยเลือดแดงฉาน แล้วได้คายชิ้นเนื้อออกจากปาก ก่อนจะส่งเสียงขู่คำรามอย่างเกรี้ยวกราดใส่เจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ยังพบร่างอันไร้การตอบสนองของมิเชล มิชคอน วัย ห้าสิบสาม ปี ผู้เป็นภรรยาของนายสตีเวน ที่ถูกทุบตีจนเสียเลือดมากอยู่ไม่ห่างกัน เจ้าหน้าที่จัดการใช้ปืนช็อตไฟฟ้ากับฮารอฟ แล้วได้เตะเข้าที่ศีรษะของเขา พร้อมใช้สุนัขตำรวจลากตัวเขาออกห่างจากร่างของนายสตีเวน ในช่วงเวลานั้นเอง เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงฮารอฟเอ่ยออกมาว่า แค่ฆ่าฉัน ท้ายที่สุดในคืนนั้น ฮารอฟถูกพาไปที่ศูนย์การแพทย์เซนต์แมรี่ในเวสต์ปาล์มบีช เขาพูดว่าตัวเองกินของไม่ดีเข้าไป เมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่ามันคืออะไร เขาได้ตอบกลับมาเพียงสั้นๆว่า มนุษย์ หลังเหตุการณ์นั้น เจ้าหน้าที่ได้ทราบจากนายเจฟ ฟิชเชอร์ เพื่อนบ้านของสตีเวนที่โทรศัพท์ไปแจ้งเหตุว่า ทั้งมิเชลและสตีเวนนั้นมักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโรงรถ ราวกับมันเป็นห้องนั่งเล่นริมถนน ซึ่งมองเห็นบรรยากาศรถวิ่งภายนอกได้ชัดเจน และในวันที่เกิดเรื่อง พวกเขาทั้งสองคนก็ได้พบกับฮารอฟ ที่เดินมาจากไหนไม่รู้ ตรงเข้าไปทำร้ายและสังหารทั้งคู่ เจฟซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนั้น เขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้น จึงได้ออกมาตรวจสอบ จนพบเข้ากับฮารอฟในอาการคลุ้มคลั่ง เขาพยายามเข้าช่วยเหลือทั้งสองคน แต่ก็โดนนายฮารอฟทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บเลือดออก เขาจึงล่าถอยกลับมาที่บ้าน เพื่อโทรศัพท์แจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ ในวันนั้นเอง ฮารอฟก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยเหตุผลแสนเรียบง่าย อย่างการไปดินเนอร์ที่ร้าน Duffy Sport Grill ในจูปิเตอร์ ร่วมกับพ่อของเขา เวส ฮารอฟ ทว่าฮารอฟก็ได้ออกจากร้านไปที่บ้านของมีนะผู้เป็นแม่ของเขาด้วย หลังจากทำตัวแปลกๆ และกินน้ำมันในห้องครัวเข้าไป แม่ของเขาได้ขับรถพาเขากลับมาส่งยังร้านอาหารดัฟฟี่ เมื่อฮารอฟทะเลาะกับพ่อของเขาอีกหน เขาก็ได้เดินออกจากร้านอาหาร และเดินต่อไปตามถนน ใกล้กับบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของโคโคโม ภายหลังจากนั้น ฮารอฟก็ได้โจมตีมิเชลและสตีเวน ซึ่งเพิ่งกลับเข้าไปภายในโรงรถ หลังจากที่พาสุนัขไปเดินเล่นมา เขาทำการทุบตีและแทงทั้งคู่ ก่อนที่จะกัดเข้าที่ใบหน้าของสตีเฟน เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุการโจมตีที่แน่ชัด เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดมาจากการเสพยาจนทำให้พฤติกรรมผิดเพี้ยนไป วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสิบหก เวส พ่อของฮารอฟ บอกว่าลูกชายของเขายังคงอยู่ในโรงพยาบาล อวัยวะภายในของฮารอฟล้มเหลว แม้ในตอนแรกที่มาถึงโรงพยาบาล ฮารอฟจะยังพอรู้สึกตัวอยู่บ้าง แต่ตอนนี้อาการของเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วง มันอยู่ในสภาพวิกฤตเลยด้วยซ้ำ ยังต้องมีการเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด แพทย์วินิจฉัยว่าฮารอฟได้ดื่มบางอย่างที่อยู่ภายในโรงรถเข้าไป ไม่ทราบเช่นกันว่ามันเป็นอะไรบ้าง ในปริมาณเท่าไหร่บ้าง ทว่าสารเคมีนั้นมีผลทำให้อวัยวะภายในของฮารอฟเสียหายรุนแรง จนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตของเขาได้ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสิบหก เวดผู้เป็นพ่อของฮารอฟเปิดเผยว่า ลูกชายของเขามีอาการป่วยทางจิต นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาลงมือก่อเหตุขึ้น ทว่าในขณะนั้น เจ้าหน้าที่ยังมีการคาดเดาไว้ว่า มันอาจเกิดมาจากพฤติกรรมผิดเพี้ยนจากการรับสารเสพติด วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันสิบหก ฮารอฟเริ่มรู้สึกตัวที่ศูนย์การแพทย์เซนต์แมรี่ แต่ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลต่อไปอีกหลายสัปดาห์ เพื่อทำการฟื้นฟูสภาพร่างกาย วันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันสิบหก เวดได้ปรากฏตัวบนรายการโทรทัศน์ แล้วกล่าวถึงลูกชายอย่างฮารอฟว่า เขาควรต้องได้รับการรักษาอาการทางจิต เขาไม่ได้พยายามแก้ตัวให้ฮารอฟแต่อย่างใด แต่โดยปกติแล้ว ฮารอฟเป็นคนที่มีนิสัยห่วงใยคนอื่นเป็นอย่างมาก มันมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับเขา วันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันสิบหก หลังจากพักฟื้นหลายสัปดาห์ ออสติน ฮารอฟ ได้ออกจากโรงพยาบาล และถูกจองจำในคุกของมาร์ตินเคาน์ตี้ ด้วยสองข้อหาคือ ฆ่าคนตาย และข้อหาพยายามฆ่าพร้อมลักทรัพย์ ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก หลังจากที่เรื่องราวของฮารอฟเป็นข่าวออกไป ด้วยหัวข้อที่ว่า เขากินมนุษย์ นั่นทำให้องค์กรพิทักษ์สัตว์ ส่งจดหมายไปยังสำนักนายอำเภอมาร์ตินเคาน์ตี้ เพื่อขอให้ฮารอฟกินอาหารมังสวิรัติในขณะที่ถูกคุมขัง วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก ข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ที่ว่าฮารอฟลงมือเพราะมีอาการผิดปกติเนื่องจากการเสพยา ถูกหักล้างไปโดยรายงานทางพิษวิทยา ในเอกสารหลายร้อยหน้าของศาลที่ออกโดยสำนักงานอัยการประจำรัฐตุลาการครั้งที่ สิบเก้า รายงานด้านพิษวิทยาจากสำนักงานสอบสวนกลางระบุว่า ไม่พบสารเสพติดใดๆในร่างกายของฮารอฟ ในเอกสารอื่นๆของศาล มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่า ช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง เพื่อนๆและครอบครัวของฮารอฟ ต่างให้การว่า เขามีท่าทีที่แปลกไป เขาพยายามจะทดสอบพลังของตัวเอง แล้วยังพูดอีกว่า เขาจะกลายเป็นคนอมตะ อีกทั้งประวัติการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตของฮารอฟ ให้ข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้นว่า เขามีความคิดเป็นอย่างไรในช่วงเวลาหลายชั่วโมงก่อนเกิดการฆาตกรรม นักวิจัยกล่าวว่า การค้นหาของเขาประกอบไปด้วยคำถามเกี่ยวกับการนอนหลับ การใช้เวทมนต์ จะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังจะเป็นบ้า และหัวข้ออื่นๆอีกมากมายในทำนองนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด สำนักงานอัยการประจำรัฐรอบที่ สิบเก้า เผยแพร่วิดีโอที่ไม่มีการตัดต่อนาน ยี่สิบสอง นาที หลังจากการพิจารณาคดีของศาลหลายสัปดาห์ เพื่อต่อสู้กับการปล่อยตัวของฮารอฟ มันคือวิดีโอบทสัมภาษณ์ระหว่างออสตินฮารอฟกับ ดอกเตอร์ฟิล เมกริล ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ เพียงไม่กี่วันก่อนที่เขาจะถูกจองจำ ฮารอฟกล่าวว่าเขาเสียใจมาก และไม่เคยต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันเหมือนฝันร้าย เขาไม่รู้จะอธิบายมันออกมาได้อย่างไร จอห์น สตีเวนที่สี่ บอกกับสื่อว่าเขาไม่เชื่อน้ำตาของออสตินฮารอฟ แม้เขาจะดูเศร้าเสียใจ แต่นั่นเป็นเพราะเขาเสียใจที่ตนเองจะต้องถูกจองจำในคุก ไม่ใช่เพราะว่าเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่กระทำลงไปอย่างแท้จริง วันที่ สอง มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด บทสัมภาษณ์ของฮารอฟกับดอกเตอร์ฟิลได้ออกอากาศทางโทรทัศน์ ซึ่งการเผยแพร่นั้นแสดงให้เห็นช่วงการสัมภาษณ์ที่ยาวนาน เกินจากที่ระบุขอในบันทึกการเปิดเผยสู่สาธารณะ นี่นำไปสู่การพิจารณาของศาลที่ต่อสู้กันหนักขึ้น เกี่ยวกับการเปิดเผยบันทึกต่างๆ ที่จัดทำโดยดอกเตอร์ฟิล ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด สำนักงานอัยการรัฐในมาร์ตินเคาน์ตี้ ต่อสายจากคุกให้ออสตินได้คุยกับครอบครัว การโทรในครั้งนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์อันหลากหลาย เริ่มต้นที่อารมณ์เชิงขอโทษ เป็นกังวล และเสียใจกับการกระทำของเขา ไปจนถึงอารมณ์คุยเล่น หยอกล้อกับพ่อแม่ และบ่นว่าเขาเบื่อแค่ไหน วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด จอห์น สตีเวนที่สี่ เล่าถึงชีวิตที่สูญเสียพ่อของเขาไป หลังเรื่องนี้ผ่านมาได้หนึ่งปี เขาต้องรับมือกับการจับตามองเรื่องราวจากนานาชาติ และการเลี้ยงดูลูกๆของเขาโดยไม่มีปู่อยู่กับหลานๆแล้ว สตีเวนที่สี่กล่าวว่า เขามองดูลูกทุกวันด้วยความคิดว่า มันคงดีมากหากพ่อของเขาและลูกได้รู้จักกัน ได้มีเวลาอยู่ร่วมกัน เป็นปู่หลานอย่างที่ครอบครัวอื่นเป็น ได้มีความสุขอยู่ร่วมกัน เขาไม่รู้เลยว่าต่อไปในอนาคต เขาจะเล่าเรื่องของปู่ให้ลูกฟังอย่างไรดี วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ทนายความของฮารอฟ โรเบิร์ต วัตสัน และเนลลี่ คิง ได้ยื่นหนังสือแจ้งเจตนาที่จะใช้การป้องกันเนื่องจากความวิกลจริตในระหว่างการพิจารณาคดีของฮารอฟ วันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบแปด ครอบครัวของมิเชล มิชคอน ยื่นฟ้องออสติน ฮารอฟ โดยมิชอบ พวกเขากล่าวว่า เราต้องการความยุติธรรมสำหรับมิเชลและจอห์น โจดี้ บรูซ น้องสาวของมิเชล มิชคอน อ่านจากคำแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรนอกสำนักงานศาลมาร์ตินเคาน์ตี้ ฮารอฟจะชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ ถ้าไม่ใช่ด้วยชีวิตของเขา เราจะได้รับสิ่งเดียวจากเขา นั่นคือการตัดสินทางแพ่ง วันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบแปด สองปีผ่านไปแล้ว หลังจากการเสียชีวิตของพ่อและแม่เลี้ยงของเธอ ไอวี่ สตีเวน ได้พูดคุยกับสื่อถึงวิธีการรับมือการสูญเสียนี้ว่า เธอหวังว่าในสักวัน เมื่อเธอนึกถึงพวกเขาแล้ว เธอจะไม่หวนนึกถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับพวกเขา เธอจะจดจำพวกเขาด้วยความทรงจำที่มีความสุขแทน แต่เธอก็ไม่รู้เลยจริงๆว่า วันที่ความหวังนี้จะสมหวัง มันคือเมื่อไหร่กัน วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ผู้พิพากษา มาร์ติน เคาน์ตี้ กำหนดวันตัดสินฮารอฟขึ้นเป็นวันที่ สี่ พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสิบเก้า รายงาน สามสิบแปด หน้า โดยนักจิตวิทยา นิติวิทยาศาสตร์ ดอกเตอร์ฟิลิป เรสนิก เชื่อว่าในวันที่ฮารอฟเข้าทุบตีสตีเวนและมิชคอนอย่างไร้ความปราณีจนตายแล้วกัดหน้า ขณะนั้นเขากำลังป่วยเป็นโรคมนุษย์หมาป่า เขาได้รับความทรมานจากโรคทางจิตขั้นรุนแรง โดยเฉพาะโรคอารมณ์สองขั้วและอาการคลั่งเฉียบพลัน วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ผู้พิพากษาได้ปฏิเสธการเคลื่อนไหวของทนายฝ่ายจำเลย ออสติน ฮารอฟ ที่จะใช้กฎหมายป้องกันเนื่องจากความวิกลจริตของเขตฟลอริดา โรเบิร์ต วัตสัน ทนายฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่า ข้อกำหนดที่ให้จำเลยพิสูจน์ความวิกลจริตด้วยมาตรฐานที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือของกฎหมายรัฐ ได้ทำให้ผลการประเมินจิตของจำเลยสู่รัฐเปลี่ยนไปแบบไม่ถูกต้อง วันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า ผู้พิพากษาตกลงที่จะให้อัยการบันทึกเสียงการตรวจทางจิตวิทยากับออสติน ฮารอฟ ในระหว่างการพิจารณาคดีเดียวกัน ผู้พิพากษาได้ยกเลิกกำหนดการตรวจสอบสถานะในเดือนกันยายน โดยไม่มีการกำหนดวันใหม่ขึ้น จึงยังคงเป็นที่ค้างคาอยู่ว่าในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนั้น จะยังมีการดำเนินการเพื่อตัดสินฮารอฟอยู่หรือไม่ นานาชาติให้การจับตามองคดีนี้อย่างมาก เพราะยังมีการถกเถียงกันเรื่องผลการวินิจฉัยสภาพจิตใจของนายฮารอฟอยู่ ท้ายที่สุดก็ยังไม่มีการตัดสินคดีของนายฮารอฟได้อย่างเด็ดขาด เวลาล่วงเลยเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ ยังคงมีการประเมินสภาพจิตของนายฮารอฟ โดยนักจิตวิทยาจากฝ่ายรัฐอยู่ต่อไป ทั้งนี้รัฐฟลอริดามีกฎหมายคุ้มครองผู้ที่มีอาการผิดปกติทางจิต นายฮารอฟอาจรอดพ้นโทษหนักไปได้ หากผลการประเมินออกมาว่าเขามีอาการทางจิตอย่างแท้จริง จุดนี้เองทำให้ยังไม่มีการตัดสินคดีนี้แบบเด็ดขาด ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ